โอ้ย สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสอนทุกคนถึงวิธีการเรียนภาษาอังกฤษยังไงสำหรับคนที่ขี้เกียจ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็มีความสำคัญในการเพิ่มระดับชีวิตของคุณเนาะในการสื่อสาร การพูดคุย การเล่นเกม หรือแม้กระทั่งการทำอาชีพในอนาคต ซึ่งสิ่งที่ผมจะมาสอนในวันนี้มันก็จะเป็นการสอนอังกฤษ สอนอังกฤษ สอนภาษาอังกฤษ ฉบับคนขี้เกียจ แต่รู้สึกว่าเราจะขี้เกียจเกินไป โอเค โห คนขี้เกียจหรือคนไม่ได้นอน ไม่ได้นอน My Blue Space Ocean ขำๆโอเคครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยก็ตามหัวข้อเลยว่าจะมาสอนเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าจะสอนในฉบับของคนที่ขี้เกียจ คนที่ขี้เกียจในที่นี้เนี่ยผมหมายถึงว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เคร่งในการเรียนภาษาอังกฤษมากนัก ก็อยากจะหาวิธีการเรียนภาษาอังกฤษยังไงให้มันสบายมากขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะเอาวิธีที่ผมปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือแม้กระทั่งการเรียนภาษาอังกฤษของผมเนี่ยมาแนะนำให้กับทุกคน ต้องบอกก่อนว่าทักษะความสามารถภาษาอังกฤษของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเก่งอะไรมาก grammar บางทีผมยังใช้ผิดเลย แต่ผมก็รู้สึกว่าก็อาจจะมีวิธีการเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง แล้วก็จะหาวิธีเนี่ยที่ให้เรียนแล้วก็มีความสบายสะดวกสบายมากขึ้นเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของท่านหรือเปล่า งั้นผมก็จะมาแนะนำมันก็จะมี 3 ข้อ 3 ข้อเหมือนเดิมอีกแล้ว ก็ไม่รู้จะมีเพิ่มอีกไหมนะ อย่างแรกเลยคือการเสพสื่อครับ การเสพสื่อเนี่ยหลายคนก็อาจจะถามว่าเฮ้ยแล้วเราไม่มีความรู้เบื้องต้นเลยเกี่ยวกับภาษาอังกฤษแล้วเราจะดูสื่อต่างชาติรู้เรื่องเหรอ ซึ่งผมจะบอกแบบนี้ว่าในปัจจุบันอ่ะมันจะมีวิดีโอหลายรูปแบบที่ทำให้เราเสพสื่อภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น YouTube Short ที่จะมีภาพแล้วก็เสียงก็ข้อความมาแปลทีนึงที่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นในระยะเวลาสั้นๆนะครับ ซึ่งอัลกอริทึมของ YouTube หรือว่าของ Facebook แอปอื่นๆเนี่ยมันก็ฉลาดมากขึ้นในการที่จะเสิร์ฟข้อมูลต่างๆ ที่เราสนใจหรือที่เรากำลังเสพในช่วงนี้ครับขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ซึ่งก็จะมีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ไวมากขึ้นจากการเสพสื่อ ซึ่งเราก็ไม่ต้องกังวลหรอกครับว่าช่วงแรกเราจะเข้าใจผิดหรืออะไรจากสื่อมากนัก ถ้าเราเสพไปซ้ำๆหรือเดิมๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น ต่อมาข้อที่2เนี่ยข้อที่2เนี่ยมันก็จะต่อยอดจากข้อที่แล้วเลยก็คือการใช้เทคโนโลยีในการเข้ามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษมากขึ้น อย่างแรกเลยก็คือการใช้ AI AI ในที่นี้เนี่ยผมหมายถึงว่าปัจจุบันมันจะมี AI อย่างเช่น ChatGPT DeepShark ใช่ป่าวะ DeepShark DeepSeek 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 เนี่ยก็จะช่วยในการแปลภาษาอังกฤษของเราได้ง่ายมากขึ้น และ AI พวกนี้ก็จะมีความสามารถในการแปลและแต่งประโยคจากที่เราสงสัยได้ทันทีเลย หรือยกตัวอย่างจากผมก็ได้เวลาผมไปเที่ยวข้างนอกใช่ไหมผมมีประโยคไหนที่ผมสงสัย ผมก็จะเอา Google Lens ไปเจาะเลย แล้วก็เอาพวก Google แปล Google แปล หรือไม่ก็เอาแอปแปลภาษาในการถ่ายรูปแล้วก็จะมีฟีเจอร์ในการแปลภาษาได้ทันทีคำไหนที่เราเรียนรู้เนี่ยเราก็จะสามารถจำได้เลย ซึ่งผมก็อาจจะไม่ได้จำได้ในทันทีหรอก แต่ว่าถ้าเราเห็นซ้ำๆเราก็อาจจะจำได้จากการแปลซ้ำๆ ส่วนหัวข้อที่3เนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรดภาษาอังกฤษของเราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งหรือเป็นการยกระดับภาษาอังกฤษของเรา จะมีอยู่ 2 อย่างก็คือการฝึกออกเสียง และการฝึกใช้คำ อย่างแรกคือการฝึกออกเสียงใช่ไหมการฝึกออกเสียงมันจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยฟังแล้วชัดเจนในความหมายมากขึ้น อย่างเช่นการออกเสียง R กับ L การออกเสียง R กับ L เนี่ยมันจะต่างกันที่รูปปาก ซึ่งมันก็ค่อนข้างยากจริงๆแหละ อย่างเช่นคำว่า R ใช่ไหม R เนี่ยมันจะมีออกเสียง right กับ light right ที่แปลว่าขวา แล้วก็ light ที่แปลว่าไฟ ซึ่งถ้าเราออกเสียงชัดเนี่ยมันจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจความหมายมากยิ่งขึ้น ถึงที่เราจะสื่อ ต่อมาข้อที่2เนี่ยคือการฝึกใช้คำให้มันดูเฟี้ยวมากยิ่งขึ้น การใช้คำให้มันดูเฟี้ยวมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็คือการเลือกใช้คำที่มันค่อนข้างสมบูรณ์ในประโยคหรือค่อนข้างที่จะเหมาะสมที่จะได้ใช้ อย่างเช่นมีฝรั่งทำของตกใช่ไหมเราก็ไปหยิบให้แล้วเขาก็บอกว่า oh thank you man แล้วเราก็จะตอบกลับว่า no problem ซึ่งถ้า no problem เนี่ยตามจริงต่างชาติก็เข้าใจแหละว่าเราเออไม่เป็นไรขอบคุณอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเราใช้คำให้มันดูเฟี้ยวมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นคำว่าถ้าเขาพูดมานะ อย่างเช่นถ้าเขาพูดมานะ thank you แล้วเราพูดกลับไปว่า you're welcome ที่แปลว่าเออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรยินดีอะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยยินดีต้อนรับอะไรแบบนี้นะ แต่ว่ามันก็เป็นการอัปเกรดภาษาของเราให้มันใช้แล้วดูเออไอหนุ่มคนนี้มันพูดอังกฤษเป็นนี่หว่ามันเฟี้ยวนะ อะไรประมาณนี้ ซึ่งนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของการฝึกพูดภาษาอังกฤษก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะคลิปนี้เพราะว่านั่นแหละขี้เกียจคนสอนก็ขี้เกียจคนดูไม่รู้ขี้เกียจด้วยไหมก็นั่นแหละ ก็สุดท้ายก็อยากจะฝากว่าภาษาอังกฤษมันก็ฝึกกันนานอะเนาะมันก็ฝึกกันเรื่อยๆ ก็พยายามหาไลฟ์สไตล์อะไรที่มันเหมาะกับเราที่มันคลิกกับเรา และทำให้การเรียนภาษาอังกฤษของเราเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้น ก็ไม่ต้องไปเครียดมากแล้วก็ มีความสุขกับการเรียนภาษาอังกฤษมากขึ้นไปอีกถ้างั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาจะรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิม ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ My Boost Space Ocean หรือสอบถามได้ มากขึ้นอย่างเช่น ต่อมาข้อที่3เลยที่ได้